I'm sorry, but Mister Tom is not here right now. Please leave a message.
ตอนนี้นะคะ เที่ยงคืนสี่สิบห้าค่ะ เราอยู่กันที่ไหนคะ ปั๊ม อยู่ปั๊มไปกันต่อ เกิดการสลับตำแหน่งกันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
โกศินจากกองกลางมาเป็นกองหน้าแล้ว เปิดก่อนก็กองเรา
คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
อ๋อครับ ดอกบัวคู่
โอ๊ย เราอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดที่สาขาอะไรวะ
ลุงเบิ้มทอด
สาขาฮอด
ตลาดทอด
คิดฮอด
อุ้ย โทรน้องได้บอก bye bye ทุ่งดอกบัวตอง bye bye เทเลทบี้บอกลา ทุ่งดอกบัวตองบัวใจจ้า คุณพี่ต้าเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมาก
เย้
ทองสุดๆเอ้ยเหลืองสุดๆ
ของสุดๆ ผู้บ่าวแม่ฮ่องสอนเหรอนี่ นี่ขอมือเป็นด้วย เราก็แวะเซเว่นตุนเสบียงนะคะ เพื่อที่จะไปปางอุ๋งปางใจ ปาต้องโกเหรอ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา เปิดพิธีโดย คุณกวิตาและคุณพี่ตั้มค่ะเนื้อย่างอร่อยไหมคะ
อร่อยเวอร์บอกเลยจุดละห้าร้อย
นี่ชุดละห้าร้อยจ้า ดีที่เรามีบาร์บีคิวด้วยค่ะ
เซฟตั้มมากับไส้กรอกสีแดงครับ อาบน้ำแล้วครับเซฟตั้มอาบน้ำแล้ว
เฮ้ยเกือบเป็นทริปน้ำไม่อาบค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่า
ทำไมทำไมช้อนมีหลายอันอ่ะ
สนุก
ยังไม่มีใครใช้สักอันค่ะ ใช้ไปเลยได้เลย
เอาเหรอ ไม่เห็นหยกใส่นี่ไง แบบ
หนูกลัวทำค้างตก
แบบว่าเออแบบเพื่อนพี่ตั้มหรือเปล่าวะอะไร
เช้านี้ที่หน้าเต็นท์ของเรานะคะ
แสงเวอร์หรือเปล่าดูดูดูให้น้องด้วยนะ
แสงไม่เวอร์
แสงไม่เวอร์
ต้องเอาให้สวย
สวยมากไม่ไหวอธิบายไม่หมด
หนึ่งสองเย้
เออเซเลบไม่ไหวปังมาก
เออ
หันคืนบ้าง ผมหันมา
วิวสวยมาก
Breakfast เช้านี้ น่ารับทานมาก เราก็ถ่ายคลิปเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ตัวไม่ต้อง ตัวไม่ต้อง
เอากลาง
แต่ตั้มอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้
เอาทำไมเขา
เขาเขย่าเขา
ก็เคยเหาแก้วเนาะ
ฟิลมันต้องได้บ้างนะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่นีห่าวนะคะ เอารอห้องอยู่ค่ะ เบียร์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มันอร่อยอยู่แล้วนะเนี่ย
โทรหา reception นะคะ แต่ว่าโทรหาใครคะเมื่อสักครู่
โทรหาคนขับรถค่ะ
โทรหาพี่คนนี้ค่ะ อยู่ในรถตู้ พี่ กลับกันเถอะค่ะ
นึกว่าให้กลับแล้ว
คนพิเศษก็ต้องนอนที่ที่พิเศษ เราก็พาอนงที่เป็นผีมากินข้าว
เราก็เหมือน
อนงยังหล่อไม่เก่งจ้ะ
อานงยังหลอกไม่เก่งนะคะแต่อนงแต่งรูปเก่ง
แต่งรูปเก่ง
กำลังหาอะไรกินที่มันสมฐานะ
ชงยาก
ใช่ สรุปหมูปิ้งค่ะ มาชิมไวน์
ไม่หวาน
เหมือนอร่อย ชนแก้วไหมคะชนก่อน
กี่เปอร์ กี่กี่เปอร์
เขาเรียกลูกอะไรไม่
เธอชิมอะไรมา
ลูกอะไรไม่รู้ ไปชิมดิ เนี่ยอันนั้นน่าอร่อย
หล่อนะเนี่ย จ้าเอ๋
โคตรไปเลยนะ
หล่อล่องเรือค่ะ
ร่องเรือมา
สักคน
โอ้ยเพลงโคตรแก่เลย เนาะ
ใช่จ้าเหมือนคนนี้เลยเพลงอ่ะ
มัน
อุ๊ย
ออกจะน่ารัก
พูดยังไงให้เข้าตัวเอง
สาวนักเรียนญี่ปุ่นและยากุซ่าหนุ่ม หนาวไหมจ๊ะ สามหนุ่มสามมุม กับหญิงสาวสามท่าน Energy ฉัน drop แล้วเพราะฉันหนาวมาก
ฉันยังยืนหยัดอยู่
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ยังคงยืนหยัดสู้ชีวิตอยู่
น่าสู้อยู่
สวยงามหมุน เออ เป็นดาราสาวที่รักไทยค่ะ เพื่อนสาวก็ลงเรือลำเดียวกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะผู้ชายคนนี้ก็คือ energy เลิศมากในการถ่ายรูปให้แฟน
อันนี้ข้าวปลุกเหรอ ขับออกมา
ค่ะแล้วตอนเช้าที่พักก็มีข้าวต้มนี้
เขาบอกว่าเอาไข่ไว้ไปกินกับโจ๊กไอ้เราก็
นี่ นี่มีมันโถทอดให้กินด้วยจ้า คือห้องของเราบายคุณหยก นี่
ข้างบนนี้คือ
เป็นห้องของฉัน
นี่คือสถานแห่งบ้าน
นี่พื้นที่ที่ฉันจะต้องนอน
นี่คือที่ของพี่ตั้มค่ะ
ใช่เตียงเหลือเตียงสามฟุตมา
Outdoor เวอร์บาร์บีคิวอีกรอบหนึ่ง
เอาเอา เออต้องสลับที่กันด้วยจ้า แล้วก็ต้องมีนักร้องนำนะ แล้วใครเป็นพี่ไฮาย
มน
สามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าๆชอบ
แล้วเข้าปากไปแล้ว
อร่อยไหมจ๊ะคุณพี่
เรามาลองเรามาลองอาหารพื้นถิ่นเขาเนาะเออ
พอ
อืม
รีวิวสิคะ
อืมไก่อร่อย
ชอบอันนี้มากเลยอะ
อะไรหรอ เรามันดูน่ากินมากอันไหน อันนี้
ยำใบ ยำใบชาใช่ไหม
อร่อยว่ะอร่อยแปลกๆอ่ะอร่อยแบบแปลก
เธอจะถ่ายรูปรวมนะ แต่ว่า อุ้ยช่วยด้วยค่ะ ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
ไปนั่งเราก็จะ
<laughs>
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
เช้าวันนี้ ที่พักคืนที่สองของเรานะคะ นอน หมุนตัวนี่ ที่พักที่นี่คือสวยมาก ข้าวของเราในเช้านี้ นี่อูเขากินคนเดียวนะเนี่ยคนนี้ คุณหยงรับทานอะไรคะ
จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ สวัสดีค่ะ สบายไหมคะ นอนหลับไหมคะเมื่อคืน
สบาย
หลับสบายมากค่ะ
สบายพอพี่ไปโดนนิดนึงวีนพี่เลย
แต่
พี่ฉ่ำ
งชุดจีนด้วยนะ สู้ๆนะเจอเต้นท้อสู้ๆนะ
อย่าเพิ่งท้อ
อย่าเพิ่งท้อ
เป็นบ๊วยหรือท้อ
เป็นทั้งบวยทั้งท้อคืออันเดียวกันลูกคลำอันเดียว เออบูมมาแล้วค่ะ
บูมมาแล้ว
สวยอ่ะดูน้ำตกดีกว่าดูด้วยตาเนื้อก่อน
เป็นไงกันบ้างคะซิส
สวย สวย น้ำตกนะสวย
น้ำตกสวยนะไม่ใช่
นี่ไม่สวย บิดอยู่ได้
เทสเม่
นั่นน่ะโยกตูดเป็นอะไร เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ขอบพระคุณค่ะ
ถังละยี่สิบ
ด้วย
ด้วย
เทสเม่
สะพานปลากันค่ะ
เด้งหมูเด้งหมูเด้ง
นี่
เพราะว่าตอทำค้อนตก
อ่ะ เอา
ใช่ก็เลยทำให้แม่ฮ่องสอนกับสุราษฎร์ธานีอ่ะที่ติดกันอ่ะ
อื มเอา
แยก เราสังเกตได้เลยอ่ะเนี่ยเราเห็นเลยเห็นไหม
รอย
อันนี้คืออิทธิฤทธิ์
ใช่
พญานาค
ของค้อนทอใช่ไหม
อันนี้รอยพญานาคหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นแบบว่าสุอ่าสุราษฎร์มันมีสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปีไงอันเนี้ยก็เป็นเพื่อนกันกับหอยเป็นใบไม้
เขาไม่ใช่รอยพญานาคหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่รอยพญานาคจะอีกแบบหนึ่ง
เป็นแบบใด
เอ่ออันนี้ต้องไปถามอีกเทพเจ้าหนึ่งที่ที่ดูแลด้านน้ำใช่เทพเจ้าโพไซดอนกูไปละ
เทพเจ้าอะไร นี่คือตำนานจากคุณตั้มผู้ชายที่กำลังหมดแรง
จบคลิป จบคลิป ใช่ ตำนานเรื่อยเปื่อย
เราก็มาแวะรับประทานอา
อ่าอืม
อันนี้คือแบบเผ็ดเหรอ
ไม่ผิด
อ่า ไม่พูดถึง
ไม่พูดแต่ดูจากการกระทำ